ผู้มีธัมมญาณและอันวยญาณ ภิกขุทั้งหลายก็ชรามรณะเป็นอย่างไรเล่า ความแก่ความคร่ำคร่า ความมีฟันหลุด ความมีผมงอก ความมีหนังเหี่ยว ความสิ้นไปแห่งอายุ ความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลายในสัตวนิกายนั้นๆ ของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่าชรา การจุติ ความเคลื่อน การแตกสลาย การหายไป การวายชีพ การตาย การทำกาละ การแตกแห่งขันธ์ทั้งหลาย การทอดทิ้งร่าง การขาดแห่งอินทรีย์คือชีวิต จากสัตวนิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่ามรณะ ชรานี้ด้วยมรณะนี้ด้วย ย่อมมีอยู่ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าชรามรณะ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชรามรณะย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติ ความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งชาติ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ได้แก่สิ่งเหล่านี้ คือความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งชรามรณะ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึง ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ในการใดในการนั้นความรู้นี้ของอริยสาวกนั้นชื่อว่าญาณในธรรม ธัมมญาณ ด้วยธรรมนี้อันอริยสาวกนั้นเห็นแล้วรู้แล้วบรรลุแล้ว หยั่งลงแล้ว และเป็นธรรมอันใช้ได้ไม่จำกัดกาล อริยสาวกนั้นย่อมนำความรู้นั้นไปสู่นัยยะอันเป็นอดีตและอนาคตว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีตได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งชรามรณะ ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทุกท่านก็ได้รู้อย่างยิ่งแล้วเหมือนอย่างที่เราเองได้รู้อย่างยิ่งแล้วในบัดนี้ ถึงแม้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต จักรู้อย่างยิ่งซึ่งชรามรณะ จักรู้อย่างยิ่งซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ จักรู้อย่างยิ่งซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ จักรู้อย่างยิ่งซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะก็ตาม สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทุกท่าน ก็จักรู้อย่างยิ่งเหมือนอย่างที่เราเองได้รู้อย่างยิ่งแล้วในบัดนี้ดังนี้ ความรู้นี้ของอริยสาวกนั้นชื่อว่าญาณในการรู้ตามอันวยญาณ ภิกขุทั้งหลายญาณทั้งสองคือธรรมญาณและอันวยญาณเหล่านี้ ของอริยสาวกเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ผ่องใส ในกาลใด ภิกขุทั้งหลาย ในกาลนั้นเราเรียกอริยสาวกนั้นว่า ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิ ดังนี้บ้าง ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทัศนะ ดังนี้บ้าง ผู้มาถึงพระสัทธรรมนี้แล้วดังนี้บ้าง ผู้ได้เห็นอยู่ซึ่งพระสัทธรรมนี้ดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยญาณอันเป็นเสขะ ดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยวิชาอันเป็นเสขะ ดังนี้บ้าง ผู้ถึงซึ่งกระแสแห่งธรรมแล้วดังนี้บ้าง ผู้ประเสริฐมีปัญญาเครื่องชำแรกกิเลส ดังนี้บ้าง ยืนอยู่จรดประตูแห่งอมตะ ดังนี้บ้าง ดังนี้แล